ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบอุปกรณ์การแคมปิ้งนะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอหรือว่ามารีวิว หม้อนะครับ จริงๆมันเป็นแก้วนะ แต่ว่าถ้าเกินขนาด 600 มิลลิลิตรก็เรียกเป็นหม้อเล็กๆแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ LIXADA 750 มิลลิลิตรนะครับ Stainless Steel Pot Portable Water Mug Cup with Lid and Foldable นะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูสเปคคร่าวๆนะครับกับอันนี้ก็แกะของจริงไปด้วย ตัวอุปกรณ์ก็จะให้เป็นถุง soft case มานะครับ กับตัวหม้อ soft case ก็นี่นะครับ ก็ดูวัสดุค่อนข้างดีนะเนี่ยกับตะเข็บออกมา ก็เย็บค่อนข้างปานีตเลยนะ เนียบอยู่ กับของจีนผมได้มาราคาประมาณ209 บาท แต่ราคาเต็มมัน296 บาทนะครับ ผมซื้อตอนมันมีคูปองอะไรพวกเนี้ย มันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียม ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่นะ 596 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเก็บไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสแตนเลสนะครับ ไม่ได้บอกเกรดมานะครับเนี่ยยี่ห้อ LIXADA Stainless Steel 750 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้เขียนว่า ความกว้าง 95 นะครับ ก็ประมาณ 9.5 เซน สูง 115 มิลนะครับ 11.5 เซนนะครับ น้ำหนัก 200 กรัม นะครับ โรงงานเคลมมาไว้อย่างนี้เขาบอกว่า ฟังก์ชันนี่คืออะไร เป็น ทำจาก stainless steel corrosion resistant and durable it นะครับ ก็คือ ต้านการกัดกร่อนแล้วก็มีความคงทนค่อนข้างหนานะครับ อันนี้มี คุณสมบัติพิเศษนะครับ คือ มี volume marking นะครับตรงนี้จะตีเห็นไหมครับ ตีเป็นปริมาตรบรรจุนะครับ ก็มี 300 มิลกับ 500 มิลนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายข้างในให้ดู แล้วก็บอกว่าตัวหูจับสามารถพับได้นี่ครับ เป็นแก้วก็ได้นะครับ นี่จับพอดีก็กินกาแฟไม่เหมาะนะครับ มันใหญ่มันหนักไป ถ้าต้มน้ำกินมาม่าต้มกาแฟอย่างเงี้ยได้ครับ lid with lift tab ก็คือฝาปิดมีตัวจับยกได้เนี่ยพับ นะครับ แล้วก็ มากับถุง สำหรับเดินทางนะครับ เหมาะสำหรับการ camping hiking ปิกนิก backpack and home use นะครับโอเค ตัวสเปคนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ฝาปิดป้องกันความร้อนสูญเสียไป อันนี้จะเจาะมา 3 รูนะครับ นี่ เอาไอ้น้ำออกนะครับ ไม่ให้ฝามันขยับเวลามันเดือดจัดๆนะครับ แล้วก็ ขอบมนโค้งมนเพื่อการทำความสะอาดที่ง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงถุงเขาบอกว่าสามารถ ไปลงน้ำแล้วก็แห้งง่าย เพราะว่ามันเป็นตาข่ายนะครับ นี่รูพรุนนะครับ ถ้าดูดีๆจะเห็นมือผมอยู่ข้างใน นะครับ ก็สเปคคร่าวๆก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงดีกว่าว่ามันจะหนักกี่กรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นตาชั่งละเอียดนะครับ ดิจิตอลทานิตะ Japan นะครับตอนนี้ก็เซ็ตสูตรแล้ว หนักเท่าไหร่ของจริง 463 นะครับ ที่หนักเนี่ยไม่ต้องตกใจเพราะว่าผมมีเตาอยู่ในนี้ชุดหนึ่ง จะลองดูว่า หนักจริงเท่าไหร่นะครับ อันนี้แยกส่วนประกอบก่อนฝา ตัวฝานะครับ ก็ ไม่กองแก๊งอ่ะ ดูหนานะครับ หนัก ในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น เซตแคมปิ้ง เล็กๆนะครับ มีเตาพับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มีอะไรอีก มีแก๊สขนาด 110 กรัมนะครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูว่าหนักเท่าไหร่จริงๆ ตัวหม้อนะครับ หนัก 175 กรัมพอดี รวมฝาปิดเป็น 217 กรัมนะครับ โรงงานเคลมมา 200 กรัมนะครับ อันนี้หนักกว่าที่โรงงานเคลมมานะครับ เนี่ย 217 กรัม น่าจะเห็นนะ โอเค ก็เดี๋ยวลอง ต้มน้ำดูดีกว่าว่า จะใช้เวลาประมาณไหนนะครับ นี่ครับ สเกลข้างในเดี๋ยวดู เนี่ยครับ 500 มิลลิลิตร ข้างล่างจะเขียนว่า 300 ฝั่งนี้เป็นออนก็มี 8 16 ออนนะครับ นี่ดูภายในหม้อ อันนี้ผมก็ใช้งานประมาณหนึ่งแล้วนะ นี่นะครับ ขอบโค้งมนเพื่อการทำความสะอาดง่ายนะครับ เขาแจ้งมาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวลองเอาน้ำมาใส่ดีกว่านะครับ ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวลองพรีวิว ฟังก์ชันกันอันนี้ก็จะเป็นหม้อหูหิ้ว นะครับ แขวนต้มได้ ตัวยึดนะครับ Arc Spot นี้ก็ 3 จุด นะครับ ข้างละ 3 จุด ค่อนข้างแข็งแรงเลยเนี่ย ไม่หลุดนะ ตรงนี้ก็ 1 2 3 1 2 3 ครับ ข้างละ 3 คู่เป็น 6 จุด ต่อหูยึดนะครับ อย่างนี้แน่นปักไม่มีออกเลยนะครับ โอเค เอาน้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ชั่งน้ำก่อน ว่าสเกลมันอะ เป๊ะไหมนะครับ แต่ลองที่จุดแรกก่อน300 มิลลิลิตรนะครับผมจะเปลี่ยน เซตศูนย์ที่ตาชั่งก่อนนะครับแล้วก็ ปรับเป็นหน่วยน้ำเปล่านะครับเป็นมิลลิลิตร น่าจะเห็นนะในกล่องคร่าวๆนะครับมุมมันไม่ค่อยกดเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูที่ขีดสเกลแรกนะครับ300 มิลนะครับ จริงเปล่า เดี๋ยวผมจะ เทประมาณ ขีดที่มัน mark ให้ในหม้อนะครับ ตอนนี้ในหม้อ mark ไว้300นะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูดีกว่านะว่า ค่อนข้างมาตรฐานเลยนะ โอเคครับนี่303ในหม้อก็เป็นขีด300เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ที่500แล้วกัน นะครับ ในหม้อนี่ก็ประมาณ500นะ สเกลจริงก็509มิลลิลิตรนะครับค่อนข้างนี้ก็ได้น้ำประมาณ500มิลแล้วนะครับ บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมา เซตเตาก่อน นะครับอันนี้ก็ใช้เป็น230กรัมแล้วกัน นะครับ กระป๋องเล็กแก๊สมันไม่ค่อยเต็ม โอเคแก๊สรั่วดีไฟไม่ลุกนะครับ ยังไม่ได้ปิดวาล์วเมื่อกี้โอเคตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเราก็กาง หม้อเลยนะครับ เพื่อความเป๊ะนะครับ เดี๋ยวต้องหานาฬิกาจับเวลาก่อน จับเวลาได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ จับเวลาไปด้วยกันเลย นะครับอันนี้ก็เห็นอยู่นะ โอเค ตัวนี้จะมีแมกนีโตในตัวนะครับ ก็น่าจะสูงอยู่นะเดี๋ยวผมขยับกล้องใหม่ ครับอันนี้ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะปิดฝาแง้มๆนะ จะได้ไม่สูญเสียพลังระหว่างต้มนะครับก็ได้ประมาณนึงแค่นี้ เดี๋ยวผมเริ่มจุดแก๊สปุ๊บก็จับเวลาเลย นะครับ นี่ก็ เร่งสุดเลยนะครับจับเวลา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเดือดกี่นาทีนะครับน้ำครึ่งลิตร หม้อก็เร่ง ไม่ต้องสุดก็ได้เอาประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องโหดมาก แบบ ไฟพอดีก้นนะ ไม่ต้องเลยออกมาเยอะนะครับ ดูว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการทำให้น้ำ500 มิลลิลิตรเดือดได้นะครับ โอเคนี่ก็จะมีเข็มวัดอุณหภูมิความร้อนของ Taylor USA นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ37วินาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิยังไม่ขึ้นถึง40องศานะครับ เข็มเริ่มกระดิกแล้วนะครับถ้าดูจากตาเปล่าผม ว่าถ้าเร่งไฟเยอะกว่านี้ก็น่าจะไปเร็วกว่านี้นะ น่าจะลดเวลาได้เยอะเดี๋ยวต้องลองเทสระหว่าง หม้อไทเทเนียมกับหม้อสแตนเลส น้ำปริมาตรเท่ากันเตาตัวเดียวกัน ว่า อันไหนจะเดือดเร็วกว่ากันนะครับแต่ผมว่าไม่น่ากินกันเกิน 10-20 วิหรอก นะครับวัสดุสแตนเลสกับ ไทเทเนียมครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นมาถึง40องศาแล้วนะครับ ตอนนี้1นาที25วินาทีครับ ลืมดึงหู เดี๋ยวพอร้อนแล้วเก็บไม่ได้ทีนี้ผมว่านะ ชัวร์เลย โอ้ร้อนแล้วครับจับไม่ได้แล้ว ตอนนี้50องศาแล้วครับ ใช้เวลาไปเกือบ2นาทีนะครับ1นาที55วินาที ตอนนี้ก็60องศานะครับ2นาทีครึ่งแล้วนะครับ จะไม่เร่งแก๊สเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไฟจะ ประมาณ เกินขอบก้นนิดเดียวพอ ไม่เอาพลังงานมาเผาทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไปแคมป์เราก็ไม่ได้บ้าพลังเปิดหมดแม็กนะครับ มันจะกินแก๊สเยอะมาก แก๊สกระป๋องหนึ่งก็จะใช้ได้น้อยลงเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้ในหม้อเริ่มเดือดแล้วนะครับ น้ำปุดๆแล้วก็ประมาณ 75 องศานะครับ เนี่ยเราเดี๋ยวแอบเปิดฝาดูหน่อย นี่ โอ้ฝายังร้อนเลย จับไม่ได้นะครับ ไฟมันเลียกลับขึ้นมาอย่างเงี้ย จับไม่ได้เลย ต้องไปหาครีมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา ก็ปล่อยให้เตามันต้มไป นี่นะครับ เดี๋ยวแอบเปิดดู แต่ว่าในหม้อมันเดือดแล้วนะ แต่ว่าอุณหภูมิมันยังไม่ร้อยเลย เห็นไหมครับ แสดงว่ามันเดือดตั้งแต่ประมาณ 4 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวผมปิดแล้วแหละ มันจะล้น โอเค ก็ใช้เวลาไม่ถึง 4 นาทีนะครับ ที่มันเริ่มเดือดตั้งแต่แรก โอเค แล้วก็ งั้นต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำ เทียบ ต้มกับ หม้อสแตนเลสกับไทเทเนียม แล้วก็ ต้มด้วยหัวเตาหลายชนิดนะครับ ไปทำทดสอบเทียบเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ